ทำไมข่มตาไม่หลับ เห็นแต่ใบหน้าปิ่นทาเลอยู่ตลอดเวลา ใจเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ก่อนแต่ไร หัวใจกล้าแกล่ง ใจเคยเข้มแข็ง เหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามตื้อตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามา สนใจ แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแตก เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว ชายคนนี้มีดีอะไร เจอหน้ากันที่ไร หัวใจ สั่นรัว โอ้ใจ เอ้ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพียงเขา ยิ้มยั่ว ก็เพลอตัว รักเขา แล้วสิ แต่ก่อนแต่ไร ไม่เคยใจอ่อน ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกเลี่ยง ดัง เหล็กแข็งโดนไฟ ละสิ มีฐานเอาค้อนทุบตี ก็อ่อนไป เอง ใจเป็นอะไร ทำไมจะต้องคิดถึงเขาด้วย
แปลกๆนะเนี่ย ทำไมหน้าแดงอ่ะ
โอ้ใจ เอ้ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตั
ทำท่าเคลิ้ม
ว เพียงเขา ยิ้มอยู่ ก็เพลอตัว รักเขา แล้วสิ
นะ
แต่ก่ อนแต่ไร ไม่เคยใจอ่อน
อะไร
ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงรีกริง
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ดัง เหล็กแข็ง โดนไฟ ละสิ มีทันเอาค้อนทุบตี ก็อ่อนไป เอง